รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไผ่เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าต่อการดำรงชีวิตของคนไทยมาช้านาน ซึ่งทุกส่วนของไผ่ตั้งแต่ราก ลำต้นไปจนถึงยอด สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะใช้หน่อไผ่สำหรับบริโภคเป็นอาหาร ลำไผ่ใช้ในการก่อสร้าง ใช้ทำเครื่องเรือน เฟอร์นิเจอร์ ใบไผ่ใช้ห่อขนม รากไผ่ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แก่ดิน หรือแม้กระทั่งใช้เป็นยารักษาโรค แต่อย่างที่ทราบกันดีว่าภาคใต้นั้น นิยมการปลูกต้นยางเป็นจำนวนมาก ต้นไผ่จึงไม่เป็นที่นิยมมากนัก คุณบุญชูคือคนกลุ่มแรกๆ ที่นำไผ่มาปลูกร่วมสวนยางที่ภาคใต้แห่งนี้ แต่กว่าเขาจะค้นพบว่าไผ่นั้นสามารถทำให้น้ำยางมีคุณภาพที่ดีขึ้น ก็ต้องผ่านการล้มเหลวในการทำเกษตรแบบที่ตนเองฝันไว้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนวิศวะโปรเจกต์เกษตร
ก็จุดจุดเริ่มต้นที่ผมเริ่มมีความสนใจงานด้านการเกษตรนะครับมันมันมีอยู่วันหนึ่งนะครับได้มีโอกาสดูรายการทีวีนะครับซึ่งซึ่งปกติเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่ผมดูรายการทีวีเนี่ยผมจะดูเกี่ยวกับพวกงานเทคโนโลยีต่างๆมากกว่าแต่วันนั้นน่าจะเป็นความบังเอิญคือได้ดูเกี่ยวกับรายการด้านการเกษตรนะครับ ซึ่งได้เห็นปราชญ์ปราชญ์เกษตรท่านหนึ่งนะครับท่านชื่อลุงนินนะครับเป็นเป็นปราชญ์ที่ชุมพร นะครับ พอดูพอดูลุงนินเนี่ย ตอนดูครั้งแรกก็ก็ไม่ได้รู้สึกเอะใจอะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าพอมีโอกาสได้มีเวลาว่างก็เริ่มดึงมาดูซ้ำนะครับเริ่มเริ่มดูรายการซ้ำจากจาก YouTube นะครับปรากฏว่า เราเราเริ่มเกิดความสงสัยว่า ทำไม ลุงลุงแก่ๆคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะบริหารทรัพยากร ข้างๆบ้านของเขาเนี่ยในในในพื้นที่ไร่ไร่สวนของเขาเนี่ย สามารถที่จะ บริหารจัดการให้มันสามารถเกิดรายได้แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตอนที่ผมดูรายการเนี่ยปรากฏว่า ทุกครั้งที่เราเห็นลุงนิน เดินพาพิธีกรชมสวนเนี่ยจะมีแต่รอยยิ้มแล้วก็ เหมือนกับเราเราเห็นร่องรอยของความสุขในการทำงานในกิจกรรมของลุงนินนะครับเราเราก็เริ่มเกิด เกิด แนวคิดแล้วว่าเอ้ยจริงๆ เราก็มีมีที่นะเราก็มีสวนนะ ทำไมเราไม่ไม่ลองทำอย่างลุงนินดูบ้างนะครับแต่ตอนนั้นด้วยความที่ว่า ไม่มั่นใจเพราะว่าเราไม่มีองค์ความรู้ด้านเกษตรเลยนะครับก็ก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำ แต่ก็พยายามที่จะหา หาองค์ความรู้เพิ่มโดยการศึกษาปราชญ์ท่านอื่นๆว่านอกจากลุงนินยังมียังมีปราชญ์เกษตรท่านอื่น ที่ทำลักษณะนี้อีกไหมนะครับก็ปรากฏว่าพอเริ่มศึกษาแล้วก็เจอว่า ยังมีปราชญ์อีกหลายๆท่านนะครับเป็นปราชญ์ปราชญ์รุ่นครูเนี่ยอีกหลายท่านเลยที่ที่มีวิถีชีวิตอย่างนี้นะครับ จนเริ่มมั่นใจแล้วว่าเอ้ยเมื่อ เมื่อคนเหล่านี้ทำได้ เราซึ่งมีพื้นฐานในการออกแบบ เราก็น่าจะจะทำได้นะครับแต่เป็นแค่ความน่าจะแต่ยังไม่มีโอกาสที่จะมาลองทำจริงๆ นะครับจนจนวันหนึ่งเริ่ม คิดแล้วว่าถ้าถ้าอยากจะทำต้องต้องต้องลาออกมาทำนะครับเพราะถ้ายังอยู่บริษัทมันมันไม่ได้ทำสักทีมันได้แค่คิดนะครับก็เป็นจุดจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัดสินใจลาออกมาทำเกษตร ตอนที่ทำงานอยู่บริษัทนะครับมันมันมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ที่ได้มีโอกาสนั่งนั่งคุยกับอ่า director ซึ่งเป็นครูของเรานะครับ วันวันหนึ่งท่านถามผมว่านะครับปูซังคุณคุณจะทำงานกับผมอีกกี่ปี นะครับ ด้วยความที่ตอนนั้นก็คือเราเราสนุกกับการทำงานนะครับ อ่าเราเราเลยตอบไปว่าผมผมจะทำงานที่นี่จนเกษียณเลยครับนะครับแต่ว่าคำตอบที่ อ่า director ท่านท่านตอบกลับมานะครับท่านกลับบอกว่า ปูซังทำงานให้ผมห้าปีพอแล้ว นะครับเขาบอกว่าคนคนคนหนึ่งเนี่ยภายในระยะเวลาห้าปีเนี่ยถ้าเขาต้องทำสิ่งใดซ้ำๆเนี่ยนะครับภายในช่วงห้าปีเนี่ยศักยภาพในด้านนั้นของเขาเนี่ยจะถูกดึงมาใช้จนหมดแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากห้าปีเนี่ยคุณต้องหาทำอย่างอื่นนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรายังสามารถทำอะไรได้อีกบ้าง นะครับเพื่อจะได้ดึงศักยภาพด้านอื่นออกมาใช้นะครับ
พอเราลาออกจากงานเพื่อมาลงมือทำจริงแบบที่ตั้งใจไว้ ผลที่ออกมากลับไม่ได้เป็นเหมือนสื่อที่เราเคยดูเลยถูกต้องไหมครับ
ในวันที่เราได้ตัดสินใจมาทำเกษตรจริงๆนะครับณณตอนนั้นก็พยายามนึกถึงลุงนินเป็นหลักนะครับคือเราเราดูจากในสื่อต่างๆนะครับเราเรานึกถึงปราชญ์ต่างๆปราชญ์ปราชญ์ปราชญ์ชั้นครูหลายๆท่านเนี่ยเราเราก็เอาเอาองค์ความรู้ที่เรามีจากสื่อเนี่ยมาดูนะครับเราเห็นร่องรอยของความสุขในการที่ท่านได้ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เราก็พยายามดึงสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมาทำกับแปลงของเรานะครับ แต่ปรากฏว่า พอเราได้มีโอกาสมาทำจริงๆเนี่ย ผลมันไม่เหมือนกันนะครับ พอผมได้มีโอกาสมาทำหกเดือนแรกผมมาเจอว่าพื้นที่บริบทของเราเนี่ยเจอน้ำท่วมใหญ่นะครับสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดก็เสียหายไปนะครับแต่ตอนนั้นก็ไม่ท้อนะครับก็เริ่มฟื้นฟูกันใหม่ สิ่งสิ่งที่เราเริ่มฟื้นฟูใหม่พอมันเริ่มเจริญเติบโตนะครับ ก็มาเจอปีที่ทางใต้แล้งจัดนะครับปรากฏว่าของผมเนี่ยมันไม่มีระบบน้ำทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยแล้งจัดเนี่ยทีนี้ก็คือเสียหายตายเกือบเกือบจะทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับตอนนั้นก็เริ่มมาฉุกคิดแล้วว่า ไอ้สิ่งที่เราเห็นในสื่อนะครับถ้าถ้าเราเทียบว่าเป็นความยาวของเทปรายการ หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ในในสื่อที่เขานำเสนอวัตถุประสงค์หลักคือต้องการสร้างแรงบันดาลใจเราเราจะเห็นปัญหาแค่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแรกนะครับ ไอ้ห้าสิบนาทีเนี่ยเราจะเห็นแค่ความสำเร็จนะครับเราเราไปเลือกเสพที่ความสำเร็จทำให้เราลืมมองไปว่ากว่าเขาจะผ่านสิบนาทีแรกมาได้เนี่ยเขาต้องใช้ระยะเวลานานขนาดไหน นะครับก็เลยมาเริ่ม มาเริ่มคิดใหม่แล้วว่าถ้าเราจะทำที่นี่ให้สำเร็จ เราเราต้องไม่ไม่ทำอย่างที่ ที่ลุงนินทำหรือทำอย่างที่ปราชญ์คนอื่นทำเราเราต้องทำในบริบทที่มันเหมาะกับเราจริงๆนะครับช่วงนั้นก็เริ่มเริ่มวางสื่อลงเริ่มพักไว้ก่อน ต้องมาหาวิธีการที่เป็นของเราเองแล้วเพื่อให้มันเหมาะกับบริบทของที่นี่นะครับ ก็มีอยู่วันหนึ่งเริ่มเริ่มเริ่มมองเห็นต้นกล้วยที่เราปลูกเอาไว้นะครับซึ่งเราไม่เคยไปดูแลมันเลยปรากฏว่ามันให้ผลผลิต เราก็เริ่มมาตกผลึกแล้วว่าจริงๆถ้าจะทำเกษตรให้ง่ายเนี่ย เราต้องไม่มาทำเกษตรแต่เราต้องมาอยู่บนวิถีชีวิตของการทำเกษตรนะครับเพราะวิถีชีวิตของที่นี่เขาเป็นเกษตรกรอยู่แล้วนะครับอย่าพยายามไปเปลี่ยนอะไรมันนะครับ ก็เริ่มเอาความถนัดที่เรามีเนี่ยเราเราเป็นวิศวกรออกแบบก็เริ่มเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งแล้ว นะครับเริ่มใช้ทักษะในการออกแบบเนี่ยมามาวางแล้วว่า เราจะไม่ทำเกษตรแล้วนะ แต่เราจะมา set project เปลี่ยนบ้านให้เป็นที่ทำงานนะครับโจทย์ของเราก็คือเราจะมาเปลี่ยนพื้นที่ห้าไร่ของเราเนี่ยให้เป็นที่ทำงานของเรานะครับ โดยโดยตั้งเป้าหมายก็คือตอนเราลาออกเนี่ยเราได้เงินเดือนอยู่เท่าไหร่ห้าไร่เนี่ยต้องบริหารจัดการแล้วมีรายได้เท่ากับตอนที่เราเป็นวิศวกร นะครับ แล้วก็เริ่มวาง concept เหมือนสไตล์ตอนอยู่ญี่ปุ่นทุกอย่างต้องง่ายหมด นะครับต้องทำได้ด้วยด้วยเราใช้แรงงานแค่คนคนเดียวต้องทำได้ ต้องทำได้โดยไม่มีเงินทุนเยอะแยะมากมาย นะครับ พอพอเริ่มวาง concept ทั้งหมดเสร็จนะครับก็เริ่มออกแบบตามสไตล์งานที่เราถนัดตามตามหลักวิศวกรรมเลยนะครับก็เริ่มจัดสรรพื้นที่นะครับ พอเริ่มมาทำในวิธีที่เราถนัดทุกอย่างก็เริ่มง่ายขึ้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้น นะครับน้ำไม่มีก็ออกแบบทำในกิจกรรมที่ใช้น้ำน้อยนะครับปรากฏว่าพอผ่านไปไม่นานเราก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเริ่มที่จะมีรายได้พอทำในสไตล์เรามันมันกลับง่ายขึ้นทันทีเลยนะครับ
ช่วงหน้าคุณบุญชูจะพาไปเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกไผ่ร่วมสวนยาง จะเป็นอย่างไร พักสักครู่เดียวครับ